ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเซี่ยนพระเครื่องนะครับ ผมเดินทางมาที่ทุ่งนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขณะนี้เป็นเวลาประมาณสัก หกโมงครึ่งนะครับ ผมเห็นจะได้นะครับ ผมยังไม่ยังไม่มีการ ทำอะไรนะครับ ผมเพราะว่า วันนี้ผมจะเดินทางมาดูเฉยๆนะครับว่า ระยะเวลาตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำคลิป ชาวนานะครับ ผม การเพาะปลูกนะครับผมจนถึงวันนี้นะครับ น่าจะเป็นเวลาร่วมๆร่วมๆจะสองเดือนนะครับผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าสวยๆนะครับ ผมว่าสวยเลย บรรยากาศดีมาก แล้วผมก็จะมาดูว่าข้าวขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับและอย่างหนึ่งผม เมื่อตอนครั้ง อี พี ที่แล้วนะครับผมมาถ่ายแล้วมันติดติดภาพไปช็อตหนึ่งนะครับผมที่ เป็นเหมือน เหมือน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 ภาพ บรรยากาศที่อยู่ในหนังเรื่องแม่นาคเลยนะครับผมเป็นบรรยากาศ ที่มีทุ่งแล้วมีเหมือนต้นตาลอะไรประมาณนี้ครับผมผมก็จะมาตามหาจุดวิวจุดจุดนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมลองแผนบรรยากาศดูตอนรอบรอบเช้านะครับนี่ครับ นี่ สุดลูกหูลูกตานู้นเลยนะครับ นี่นะครับ สวยสวยจริงๆนะครับผมจากวันแรกที่มาที่เป็นเป็นแค่ดินนะครับเป็นแค่ดิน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  แต่ยันมาตอนนี้นี่ ความงดงามผมว่าสุดยอดแล้วนะนี่ ยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับดูข้าวกันด้วยดูน้ำดูว่ามีปลาไหมมีอะไรไหมจะทำอะไรต่อไปยังไงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผม และการเดินทางนะครับต้องมีจุด แวะพักนะครับผมเหมือนอย่างรถนะครับเวลาเราขับไปก็ยังมีจุดจุดพักนะครับก็คือปั๊มน้ำมันนะครับผมนี่ครับผม สำหรับผมนะครับจุดพักของผมก็คือแถวนี้แหละครับผมนี่มันคือดงกล้วยแถวนี้นะครับ จุดพักสำหรับการหาของฝากนะครับผมรอบนี้มารู้สึกว่ารอบที่แล้วจะสอยไปสอยไปหลายแล้วนะครับผมรอบนี้ไม่รู้ว่าจะเหลือไหมนะครับแต่ข้างหลังผมมองไปก็เห็นเลยนั่น เห็นแล้ว นี่นะครับผม แอบอยู่ตรงนี้นี่ นี่ เอาแล้ว แม่ มาคนเดียวทีไรนี่เจอของฝากทุกทีเลยนะครับผม <laughs> ไม่รู้เป็นไง <laughs> สนุกแล้วครับผม ครับผม และอันนี้นะครับ ขายไปแล้วไม่เห็น ไม่ได้เอาไป โอ้ น่าเสียดายเลย นี่หักซะแล้วต้น แต่ต้นมันหัก แต่ลูกมันยังอยู่ โอ้ สุดยอดจริงๆ อันนี้สงสัยต้อง ต้องเอากลับ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียแน่เลย เป็นของฝากนักกอล์ฟรอบนี้ ขอบคุณครับ ครับผม แล้วก็ นี่นะครับ บริเวณทุ่งนาแบบนี้นะ นี่ ก็จะมีคันน้ำแบบนี้ด้วยนะครับ คันน้ำแบบนี้แหละครับผมที่มันจะชอบมีปลามาแล้วก็เข้าไปอยู่ในนาด้วย เพราะในนาก็มีน้ำนะครับ นี่มีหนองน้ำแบบนี้ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาดูสัก อี พี นึงนะครับว่า ว่ามันจะมีปลาไหม มีปลาแล้วก็มีหนูไหม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ยังเดินหาบรรยากาศนั้นภาพนั้นยังไม่เจอนะ เอ๊ะผมถ่ายอยู่ช็อตไหนเนาะแต่นี่ครับ นี่ภาพบรรยากาศตอนนี้สวยจริงๆนะครับ ดูดิครับ เขียวชอุ่มเลยอ่ะ รอรับแสงพระอาทิตย์นะครับ ของวันใหม่ อือหือ นี่นะครับ จากที่ อี พี ตั้งแต่เรามาไหว้พระแม่โพธิ์ศพนะครับผม ที่ทำพิธีไหว้นะครับ ผ่านมาระยะเวลาประมาณสองเดือนนะครับ ตั้งแต่เริ่มการเพาะปลูกเลยนะครับผม ผืนดินตรงนี้นะครับ ที่เคยเป็นผืนดินว่างเปล่านะ แล้วก็เป็นดินแตกๆ แต่กลับมาเป็นผืนดินสีเขียวปกคลุมไปด้วยพระแม่โพธิ์ศพ ความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น อือหือ กลับคืนมานะครับ ผมยกความดีความชอบทั้งหมดนะครับ ให้กับทีมงานนะครับ ผู้ที่เพาะปลูกนะครับ พี่หมูนะครับ แล้วก็ทีมงานบุคลากรที่มาช่วยลงมือทำนะครับ ผม ทีมงานของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ พี่ไก่นะครับ ผม แล้วก็เกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ที่เขามาช่วยกันนะครับ ออกแรงนะครับ ผม จนมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผม ยังไงเดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไปนะครับ ผมครับเป็นเจ้าของที่นาตรงนี้อีกหนึ่งไร่หนึ่งแปลงนะครับ กี่ไร่ครับคุณลุงเขียดครับที่คุณลุงเขียดทำยี่สิบหกไร่นะคุณลุงคุณลุงเขียดก็ยังทำได้อยู่ทำนาอยู่นะครับยี่สิบหกไร่นะโอ้นะครับ แล้วก็ที่ลงมาแล้วนู่นนะครับ เป็น พี่เสิร์ชเหรอครับผม เขาว่าจะเอาเครื่องมาสูบน้ำนะครับ
น้องใส่นา
สูบน้ำใส่นานะครับ คุณลุงเขียดบอกนะครับ ต้องมาเติมน้ำกันอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณลุงเขียดครับ แบบนี้เขาเรียกว่าข้าวกำลังจะจะอะไรนะครับ เมื่อกี้ที่คุณลุงพูดครับ
หืม
อย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าข้าวข้าวเริ่มอะไรแล้วนะครับ ที่คุณลุงบอกเมื่อกี้ครับ
เริ่มเขียวอ่ะ
มัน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 เป็นยังไงครับคุณลุง
หืม
ขึ้นขึ้นแล้วอย่างนี้เขาเรียกอะไร มันเป็นต้นกล้าหรือเป็นอะไรยังไงผมผม
เป็นต้นข้าวที่ต้นข้าว
เป็น
แม่ข้าวแล้ว
อ๋อเป็นแม่ข้าวแล้วนะครับ แล้วอีกอีกนานไหมครับ กว่าที่เขาบอกว่าจะตั้งท้องหรืออะไรเงี้ยครับ
เดือน
อีกประมาณอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
เนี่ยเดือนหน้าเนี่ย
คุณลุงเขียดบอกว่าประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เดือนหน้านะครับ
สองเดือนมันก็ท้องแล้วแต่งตัว
วัน สองเดือนท้องแต่งตัวนะครับ เป็นศัพท์ของ
นี่ได้เดือนเดียวเนี่ย
อ๋อนี่เดือนแรกนะครับ เป็นศัพท์ของของเกษตรกร
เดือนก็ ต้นกลมดิ่งแล้ว
อ๋ออีกหนึ่งหนึ่งเดือน
ท้อง
คุณลุงบอกว่าต้นจากกลมดิ่งแล้วนะครับ ผมตั้งท้องแล้วนะครับ
เดือนเดียว
นี่ผมมานั่งคุยกับคุณลุงก่อนนะครับ บรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับ นี่ให้เก็บภาพ
สามเดือนยี่สิบวันก็เกี่ยวแล้ว
อ่าคุณลุงบอกนะครับ ผมสามเดือนกับยี่สิบวันก็คือเกี่ยวได้แล้วนะครับ เรามากันตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ เราจะตามกันไปดูนะครับ จนกว่าจะเก็บเกี่ยวกันเลยนะครับ แต่ต้นทุนมันสูงใช่ไหมครับคุณลุง
สูงด้วยปุ๋ยลูกเจ็ดร้อยแปดร้อย
ลูกหนึ่งปุ๋ยนะครับ ลูกหนึ่งเจ็ดแปดร้อยนะครับ
ห้าร้อยเนี่ยพอเราได้รุนริวเนี่ย
นั่นนะครับผมนะอย่างอันนั้นเป็นเป็นอะไรครับคุณลุง
ยาฆ่าหัวคะนายาขยะ
ยาฆ่าหญ้านะครับ ตามหัวคะน้านะครับ
นี่ไงหัวคะนาแดงเลยก็ดู
อ๋อที่เราเดินถ่ายภาพมาเมื่อกี้นะครับ มีบางช่วงบางตอนที่เราเห็นเป็นหญ้าแดงๆ อันนั้นไม่ใช่ข้าวนะครับ คือหญ้า
หัวนา
หญ้าหัวคะน้านะครับอ่าเกษตรกรครับ คุณลุงแล้วก็พี่หมูนะครับ เขาก็ต้องต้องทำการมาฉีด แล้วถุงหนึ่งนี่คุณลุงบอกแปดร้อย ถุงเดียวนะครับแปดร้อย ก็เดี๋ยวเฟรมเดี๋ยวจะเห็นแล้วมีพี่หมูมานะครับ นี่พี่หมูเขาก็ ทำคนเดียว ได้ยินเสียงเครื่องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแต่ไกลครับ นี่แหละครับผมมาแล้วพระเอก คนเดียวเลย ไปแล้ว
ไปฉีดก็ลกอร่อยเลย
ฮะ
ถ้าไปฉีดก็ลกอร่อยเลย
อ๋อคุณลุงบอกว่าถ้าเราไม่มาดูแลนะครับไม่มาฉีดมาทำทุกวันหรือว่ามาดูทุกวันนี่หญ้ามันจะเต็มเลย ทีนี้ก็จะรกเลยครับ เลยต้องมีการฉีดตามหัวคันนาเพื่อให้เราเดินทางเข้าออกในทุ่งนานี้ได้นะครับผม บรรยากาศยามเช้าดีจริงๆเดี๋ยวอยู่กับผมจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับผมเพราะว่าวันนี้เรามากันเช้านะผมผมมาเช้า ยัง ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลยแต่บรรยากาศดีมากนะ
ขึ้นแล้วครับฝนคลุมหมด
อ้าวคุณลุงบอกว่าที่ไหนได้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเมฆฝนน่ะคุมไว้นะครับผม <laughs> ยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันต่อครับผม ครับผม และ อี พี นี้นะครับ เราก็ จบกันไปกับ บรรยากาศทุ่งนาแบบนี้นะครับผมยามเช้านะครับ ที่เดินทางเข้ามาดูว่า ต้นข้าวขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับผมแล้วก็เก็บบรรยากาศตอนเช้านะครับ มาให้เพื่อนๆชมกันนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวยามเย็นผมจะมาให้ดูอีกทีนะครับผมเพราะตอนนี้รู้สึกว่าพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าโดนเมฆฝนครับอย่างที่คุณลุงบอกนะครับผมนี่นะครับ นี่ เขียวแล้วนะครับคุณลุงว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะตั้งท้อง แล้วก็ภายในระยะเวลาสามร้อยยี่สิบวันนะครับผมพร้อมเก็บเกี่ยว ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องเซี่ยนพระเครื่องด้วยนะครับ เราสู้กันมา ยาวนานกับ อี พี การทำนานะครับเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับผม ติดตามชมผมด้วยนะครับวันนี้กราบสวัสดีครับผมจบไปด้วยบรรยากาศแบบนี้เลย ตรงนี้ครับ ผมว่านะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับ เหมือนอย่างในภาพยนตร์นะครับเรื่องแม่นาคพระโขนงเลยนะครับ นี่นะครับ วิวแบบนี้มีต้นตาลแบบนี้ อ่าเสียดายครับแสงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับแบบแบบนี้เลย สวยสด งดงาม ขอบคุณมากครับ